หมดเงินเป็นแสนเป็นล้านก็ไม่หาย มาหายเพราะสิ่งนี้สมุนไพรหินฟ้าแลบ โรคเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงและน้ำตาลในเลือดสูงเราจะใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบทำเป็นชาชงดื่มชะงัดนักแลสิบอกให้
สวัสดีครับ คนสัญจร Channel นะครับผม
สวัสดีครับโจฮักนักสารคามนะครับวันนี้เราก็ไม่ได้เจอกันหลายวัน
ก็ 3-4 วันนะก็
ครับผม
ห่างหายหน่อยคลิป <laughs> แล้วก็ คือเดินทางไปนอกพื้นที่นะครับ บางส่วน หลายวัน 2-3 วัน ก็ ไม่ว่ากันนะครับผม
เราก็ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับแล้วก็ ไปหาผู้ป่วยแล้วกันเนาะ ผู้ป่วยนี่ก็มีปัญหามากมายนะครับ
คือ
ไปหาแฟนคลับนั่นแหละพูดถึงนะครับหาแฟนคลับ
ใช้คำว่า FC ดีกว่า หรือว่าแฟนคลับดีกว่า ซึ่งเขาก็ไม่สบาย แล้วก็ไปพบปะพูดคุยกัน แล้วก็ไปตาม เที่ยวป่าด้วย ดูสมุนไพรไปด้วยนะครับ นานๆได้ไปก็ ไปดูไปชมกันหน่อย <laughs> ว่ามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง อะไรกันบ้างของ FC เนาะ เกี่ยวกับ
เรื่องของ FC สมุนไพรหินฟ้าแลบท่านผู้ชม
ครับ
คือจริงๆแล้วนะครับโรคที่ฮิตฮอตกันมากที่สุดก็คือเส้นเลือดตีบนะครับเบาหวานความดันไขมัน
ครับ
นะครับ
เป็นสุดยอด เป็นนะ
คือ โรคนี้คนสัญจร1 ใน 5เนี่ยจะต้องทุกคนจะต้องเป็นโรคนี้
คือทุกบ้านเป็นทุกคนครับ ทุกบ้าน
เป็นทุกหมู่บ้านเป็นทุกหลังนะครับ
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็นะครับเป็นระดับชาติระดับประเทศเลยเป็นระดับโลกด้วยว่าโรคนี้มันเป็นทุกคน
คือพวกเบาหวานความดันโลหิตสูง เส้นเลือดตีบ เส้นเลือดในสมองแตกอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าลดความอ้วนอะไรเงี้ยทุกบ้านนะครับ ทุกหลังต้องเป็นทุกคนคือ
เพราะมาจาก
ทุกหลัง
การกินครับ
ใช่ใช่
พฤติกรรมการกินมากๆจริงๆแล้วนะครับคนเราเนี่ยก็มีทางเลือกมากมาย นะครับแต่ว่าอยู่ที่ปากนะครับอยู่ที่ปากการกินของเรานี่แหละครับ
ใช่ใช่ใช่ เช่น
เป็นส่วนที่ทำให้นะครับหลายๆคนก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ครับผมคือกินมันๆไปเยอะกินไม่เลือกกินบ่อย เช่นว่าพวก ย่างพวก หมูกระทะพวกอะไรอย่างนี้ไขมันตามมานะ ถ้าเรากินบ่อยๆคือถ้าเราโอเคละ มีผักด้วยกินอะไรไปด้วยมันก็โอเคไขมันจะไม่ขึ้น แต่ถ้าเรากินแบบที่เสี่ยงหน่อยก็พวก เนื้อ นะเนื้อสัตว์ใหญ่ใช่ป่ะ ก็จะเยอะหน่อยไขมัน
จริงๆแล้ววันนี้เราก็จะมีสมุนไพรที่ เดิมๆนะท่านผู้ชมแต่ว่าเราก็ เหมือนทำปริญญานิพนธ์ไปด้วย
คือเราทำเนี่ยเพื่อว่าคือส่วนใหญ่ก็ผลสะท้อนจาก FC ที่โทรมาพูดคุยกันนะครับเลยมาเล่าให้กันฟังคือจะซ้ำกันก็
ครับ
ถือว่าก็ไม่ซ้ำนะเพราะว่า FC แต่ละคนที่กินใหม่เขาก็ตอบกลับมาเราก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนี่แหละครับ
อืม ครับ
ว่าผลสะท้อนการทานชาหินฟ้าแลบ
หมดเงินเป็นล้าน
เป็นไง ครับ
หมดเงินเป็นแสน
อืม
มาหายเพราะ สิ่งนี้
ใช่
นะครับมาหายเพราะสิ่งนี้ ผมขอพูดสักนิดหนึ่งนะครับว่าแฟนคลับเนี่ย กินยาโรงพยาบาล
อืม
จนถึงขนาดด่าหมอนะ
โอ้โห
คือแบบว่าเอาให้มาเยอะ พูดถึงหมอเขาก็ไม่ผิดหรอกนะครับเขาก็ทำตามขั้นตอนนะครับแต่ด้วยส่วนที่การกิน
อืม ครับ ใช่
ยาโรงพยาบาลมากๆมันก็จะมีผลต่อไตเป็นระยะที่ยาว
ใช่
นะครับ
คือ
ส่งผลเสีย
จากป่วยนิดนึงก็เพิ่มได้อีกโรคนึงอะไรพวกนี้
ใช่ก็คือวัน
ยามก็ทานมากไปก็กัดกระเพาะนะ
ละหลายโรค
เออ
วันละหลายโรคเลยแหละ
<laughs>
เอา
อืม
แล้วโรคที่เราที่จะต้องมาพูดถึงนี้ก็คือ พื้นฐานเลย
ครับ
เบาหวานไขมันความดันเนี่ยเส้นเลือดตีบตันเนี่ย
อืม คู่กันเลย
คู่กันเลย
พวกนี้จะเกิดคู่กัน
ครับ
หรือใครอาจจะไม่คู่กันพวกที่ผอมหน่อยก็ จะเป็นไขมัน
เอาตัวอย่างแล้วกันคนสัญจรวันนี้นะ
เอาตัวอย่าง ครับ
ตัวอย่างเนี่ยนะครับตัวอย่างมาจาก แฟนคลับที่อยู่ปากใต้
ใช่
นะครับที่จังหวัดชุมพรนะท่านผู้ชม
อืม ครับผม
ก็คือหมดเงินหลายแสน
อ่านี่
หมดเงินหลายแสนมากนะครับก็คือเบาหวานความดันไขมันนี่เส้นเลือดตีบเนี่ยไขมันไม่ลดเลยกินยาโรงพยาบาลนะ
ครับ อืม
ไม่ลด
อืม
แล้วก็รู้สึกมันไม่โล่ง
ใช่ อ่า
ไม่โล่ง
คือมันเป็นอะไรที่โอ้เงินทองก็หายากนะครับทุกวันเนี้ย
ใช่แล้วก็เลย โจก็เลยได้คุยกับเขาบอกว่าเอ๊ะ มันหมดเงินเป็นแสนเชียวเหรอ
โอ้เข้าโรงพยาบาลแต่ละทีไม่ใช่น้อยนะ
แต่ไม่รู้ว่าเขาเข้าโรงพยาบาลหลวงหรือราชนะก็ไม่รู้นะแต่ว่าหมายถึงว่าเอกชนหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าจริงๆแล้วโรคพวกนี้มันไม่ได้เลือกโรงพยาบาล
ไม่เลือกไม่เลือกไม่เลือกอายุและวัยด้วย
นะครับ ใครมีเงินก็เข้าเอกชน
ใช่ ครับ
ใครไม่มีเงินก็เข้าโรงพยาบาลธรรมดา
อืม
นะครับโรงพยาบาลหลวงธรรมดาแต่ท่านหาทราบรู้ไหมว่านะครับ
อืม
หมดเงินเป็นแสนเป็นล้าน มันไม่ดีขึ้นไงคนสัญจร
คือ ก็ต้องมา เขาเรียกว่าบังเอิญนะมากินสมุนไพรชาตัวนี้
ก็ไม่เชิ
ชาเย็นฟ้าไร้
งกับบังเอิญมากมายนะครับแต่ว่าเขาก็มาเห็นคลิปพวกเรานี่แหละ
อืม อ๋อก็
นะครับก็เป็นทางเลือก
ใช่ก็ถือว่า
ทางเลือกทางหนึ่ง
บังเอิญมาสั่งกินก็หายจริง <laughs>
ครับ ทีนี้พอเขากินเข้าไปนั้นนะครับกินเข้าไปประมาณห่อสองห่อคนสัญจรเขาก็มาสั่งเราเนี่ยเราพูดถึงนะ
อืม ครับ อืม อืมอืม
เราพูดถึงก็เราก็ทำเป็นห่อเป็นชาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ อ่าฮะ
ก็สะดวกกินสะดวกใช้ก็คือว่า ไม่ต้องไปหาหมออีกเลยไง
อืม เพราะโรคไม่ว่าเบาหวานความดัน อะไรพวกนี้ไขมันคือบางทีก็เห็นความดันนะ ความดันหมอก็บอกว่าต้องกินยาลดความดันตลอดชีวิต นี่ บางคนนะ
แล้วใครมันจะกินล่ะ
เจอ โอ้โห
นะครับ
เบาหวานอย่างเงี้ยเท่ากับกินจากหมออะไรพวกนี้ก็ตลอดชีวิตเหมือนกันนะ
จริงๆแล้วนะถ้าทำความเข้าใจถ้าคนป่วยเนี่ย
เออ
แม้แต่ FC เราเนี่ย
ครับ
ถ้าทำความเข้าใจนะครับก็คืออาหารการกินนี่แหละคนสัญจร
อืม ใช่ต้อง
ควบคุมอาหารไปด้วยนะครับ
ระมัดระวังเองว่าเราจะกินอะไรมันจะเกิดผลกับโรคของเราหรือเปล่าเบาหวานความดันอะไรพวกเนี้ย
อันนี้แฟนคลับทางชุมพรนะครับ
ครับ
โทรมาคุยกับโจนะครับก็มาสั่งสมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ย
อ่าครับผม
คือเขากินแล้วเขาดี
อืม
เราก็บอกเขาก็จะมีการบอกต่อ
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ถามว่าเราพอขายไหม
อืม
อันนี้พูดถึงงานขายนะก็ไม่พอนะแต่ถ้าพูดถึงราคาก็ไม่ได้สูงมากมายนะครับแต่ว่าเราก็คือแฟนคลับเราก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่หรอกคนสัญจร
ครับ อืมมันก็ไม่สูงนะ อืม คือมันถ้าห่อเดียวเนี่ยก็ไม่ได้อะไรละครับผม
เอาถ้าพูดนะ อ่าฮะ
ค่าส่งก็เพิ่มนิดหน่อยโอ้ บรรจุภัณฑ์หลายๆอย่าง
อือหือ
คือ ต้นทุนมัน ก็มีประมาณนึงแหละแต่ว่าเราขายห่อแค่นี้ก็ยังไงมันก็ไม่ได้อะไร
เอาอย่างนี้คนสัญจรเรามาพูดแฟนคลับแต่ทีละท่านทีละท่านเลยนะ
ครับ อ่าอ่า
เอา 4-5 ภาคเลย
เออเอาเลยครับผม
เมื่อกี้ชุมพรไปแล้วใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้แต่ยาโรงพยาบาลเลยนะ
อ่า
นะครับแต่ว่าโจต้องขอพูดสักนิดหนึ่งนะครับว่า
อ่าฮะ
ทุกคนมีทางเลือกคนสัญจร
ใช่ต้องมีทางเลือกครับ
ทางเลือกยังไง สมุนไพรเป็นทางเลือกชนิดหนึ่ง
อืม
นะครับเป็นทางหนึ่งแต่ยาโรงพยาบาลถ้าใครอยากกินยาโรงพยาบาลก็กินไป
ครับ ก็แล้วแต่ แล้วส่วนบุคคลไป
แต่ว่าทางเรื่องสมุนไพรนะครับเรามาพูดกันถึงทั่วประเทศไทยที่สั่งโจนะครับ
ครับ
เอาเรามาพูดถึงทางชุมพรปากใต้ก่อนดีกว่า
อืม
ตั้งแต่ปัตตานีมา
อ่า
คนสัญจรเชื่อไหมว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ใช้ยาโรงพยาบาลเลย
ครับ
นะครับ ส่วนนะครับสมุนไพรหินฟ้าแลบที่ผมพูดถึงแล้วก็คนสัญจรพูดถึงเนี่ย
ครับ
นะครับเราเอาเป็นชาชงดื่มที่
ใช่
แบบสะดวกใช้แล้ว
เราทำเป็นชา
ครับ
พร้อมใช้สะดวกใช้ถือไปกินที่ไหนก็ได้อะเออ
ทีนี้พี่น้องทางภูเก็ต
เออ อืม
ลงใต้แล้วนะ
ครับผม
จากชุมพรลงไปภูเก็ตแล้ว
อ่า
บอกว่า คุณโจ เบาหวานความดันไขมันเนี่ยเดี๋ยวนี้หลั่นล้าแล้ว
อ๋อ <laughs>
แต่ว่านางนี่ก็ <laughs> กินของหวานไปเยอะนะคือ
ใช่
กินแต่ของหวานแต่ว่าข้าวก็ไม่ค่อยกินนะครับอาหารอย่างอื่นก็ไม่ค่อยกินเพราะฉะนั้นแล้วน้ำตาลนะครับจาก สารสังเคราะห์พวกนั้นมากมาย
อ่าใช่ใช่มีเยอะนะ
มันก็จะทำให้ส่งผลถึง น้ำตาลในเลือดสูง
อืม
ไขมันในเลือดสูงคนสัญจร
ครับ ใช่ใช่ครับ
ยิ่งอะไรนะยิ่ง หมูกระทะ
อือฮึ
เกาหลีก็ตามเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าตามแฟชั่น
โอ้เยอะพวกเนี้ย พวกปิ้งย่างอะไรต่างๆเงี้ย
ก็ตามแฟชั่นไง
เยอะครับ เพราะฉะนั้นก็ หลีกเลี่ยงคือพวกทานผักทานปลาอะไรพวกนี้นะครับ
อือหือ
คือโอเคละพวกเนื้อย่างพวกอะไรก็กินได้แต่ว่าอย่าบ่อยอย่าถี่เกิน
ครับ ครับอย่าถี่เกิน
เออ
เราก็จะมาพูดถึงทางด้านพี่น้องทางปัตตานีดีกว่า
อืมครับ
เมื่อกี้ภูเก็ตลงปัตตานีท่านผู้ชม ก็คือเขาเป็น ผัวเป็นความดัน
อืม อืม
กับไขมันเส้นเลือดตีบ
อ่าฮะ
แต่ว่าเมียเป็นเบาหวานความดันไขมัน
โอ้โหครบเลย
<laughs> ก็คือ
<laughs>
ครบเซต ที่
คือสองคนก็คุ้มเลย
ก็คือผัวกับเมียนั่นแหละ
ครับ
นะครับคือพอ คือเขาบอกว่ามันมีอาการแบบตื้อๆ
อ่า
เป็นมึนศีรษะ
คือ
แล้วก็เวียนเวียนหัวเหมือนจะล้ม
เออเลือดในสมองไม่วิ่งแล้วทีเนี้ย
คือพูดง่ายๆก็เหมือนสายยางที่เราไปเหยียบ
ใช่อืม
สายยางน้ำที่เราไปเหยียบแล้วมันจะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวแรงเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวแรงอ่ะคนสัญจรมันจะทำให้วูบเพราะฉะนั้นแล้วนะครับหลังจากที่แฟนคลับจากปัตตานีท่านผู้ชมก็ได้กินสมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนี้ก็คือไม่ไปโรงพยาบาลเลย
อืม
คือหมอนัดทีก็3 เดือน6 เดือน
ครับ
เพราะอะไรรู้เปล่า
คือมันคืออาการของคุณดีขึ้นเขานัดห่างออกไปอีกเพื่อจะดูไขมันวิธีการกินเนี่ยเหมือนเดิม
ใช่ใช่ใช่ ผมว่าจะพูดเรื่องที่บอกว่าพอหมอเห็นว่าดีขึ้นหมอก็จะนัดห่างแล้ว
อืม อืมใช่
จาก 3 เดือนกลายเป็น6 เดือน
ใช่
จาก6 เดือนกลายเป็น9 เดือนนะคนสัญจรเป็นอย่างนี้ก็มี
เขาจะไปดูว่าเอ้ยมันกิน อะไรมันเข้าไปเยอะเปล่าอะไรเงี้ย
บางคนนะแฟนคลับบางคนถึงขนาดแบบว่าซื้อเครื่องที่มาตรวจน้ำตาลเองนะครับมาตรวจน้ำตาลเองแล้วก็ที่เป็นกระดาษนะ
อืม ครับ อืม
แล้วเสียบแล้วเลือดเป็นขึ้นเท่าไหร่น้ำตาลเท่าไหร่ความดันเท่าไหร่เงี้ย
แนะนำหน่อยว่าถ้าซื้อมาตรวจเองแล้วก็ต้องพึ่งกับโรงพยาบาลด้วยให้ตรวจแบบว่าประกอบกันนะ
คู่กัน
เออไม่ใช่ว่าซื้อมาตรวจเองเราชำนาญเองแล้วไปกันใหญ่นะ
คู่กัน เขาบอกว่าเป็นคุณหมอเอง
เออ
แต่ว่า
คุณไม่ คุณไม่ได้เรียนหมอนะ
เรา ก็ให้เครดิตหมอเขาบ้าง
ใช่
นะครับเครดิตหมอเขาบ้าง
คือเครื่องมือทางหมอเขาตรวจเนี่ยคือเปรียบเทียบกันนะครับ เปรียบเทียบกันว่าเออของเราตรวจเองของหมอตรวจเป็นไงค่าเป็นไงไง
คนสัญจร ทีนี้เราก็มีแฟนคลับหลายๆคนนะที่เป็นเบาหวานความดันไขมันเลยเอาทีเนี้ยนะครับ
เยอะ
อยู่ทางภาคตะวันออก
อืม
จังหวัดตราดจันทบุรี
ครับ
เป็นอย่างนี้นะ
อืม
น้องชายไม่แข็ง
อืม
เขาบอกว่าคุณโจทำยังไงผมเป็นเบาหวานเนี่ยทำทำไมถึงให้น้องชายแข็งอ๋อ ถ้าพูดถึงตรงนี้นะคนสัญจรเราก็ถึงบางอ๋อบางอ้อเลย
<chuckles> ครับ
ว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยนะครับความดันไขมันเนี่ยเป็นเบาหวานด้วยคือไม่เกี่ยวกับความดันไขมันนะ
อ่าฮะ
เป็นเบาหวานด้วยแต่น้องชายไม่แข็งเลย
อืม
คือนอนหลับไหลมานานอันนี้พูดถึงเรื่องของเพศชายนะท่านผู้ชม
ครับครับ
ก็คือเราก็ที่มาพูดกันก็คือกระดอไม่แข็งนั่นแหละ
ใช่ใช่
ถ้าพูดกันแบบตรงๆ ทีนี้เขาก็ปรึกษาก็คุยกันเป็น30-40
<chuckles>
นาทีนะ
ครับ
บางทีก็เป็นชั่วโมงคุณเห็นผมอะคุยเป็นโทรศัพท์กับแฟนคลับเป็นชั่วโมง
อืม คือ
เราก็รู้ว่าเขาเป็นยังไง
อืม
คนสัญจรเชื่อไหมว่า เขากินหินฟ้าแลบแล้วเกิดอะไรขึ้น
อืม
อาการมือเท้าชาเนี่ยก็เริ่มหายไป
อ๋อเริ่มทุเลาลงไป
เลือดมันไหลเวียนได้ดีไง
ใช่ใช่ใช่
แล้วทีนี้เขาบอกว่ายี่โทรมาตอนเช้าเลยนะเช้ามืดคุณโจขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับหินฟ้าแลบ
อืม อืม ครับ
น้องชายแข็งแล้ว
<chuckles> เออ
มันชี้หน้าเลยก็เลยบอกว่าดีแล้วพี่ก็กินไปแล้วก็ควบคุมอาหารไปด้วย
ครับใช่ใช่
อันนี้จากจันทบุรีนะ
คือมันทุกอย่างต้องควบคู่กันไปนะครับควบคุมกันไป
ทีนี้ภาคอีสาน
ภาคอีสานนี่
นี่ก็คือว่ามีอาการมึนหัวเอาเพศหญิงนะเพศหญิงก่อนมีทั้งเพศหญิงเพศชายมีอาการมึนหัวมันไม่โล่งอ่ะคนสัญจร
ครับ อ่า อ๋อหายใจ
คือมันไม่โล่งมันไม่
คือ
ตื่นเช้ามาอย่างไงมันก็อึมครึม
ยังมึนๆใช่ประมาณนั้น
อย่างนั้นแหละ แต่พอกินหินฟ้าแลบประมาณห่อเดียวเข้าไปนะ
<chuckles> โอ้
คือ4 วันนั้นหลั่นล้าเลย
ครับ
คือมันโล่งมันสบายตัวเลยนะครับก็มีหลายคนที่บอกว่าบางคนก็แบบว่าคุณโจฉันขออีกสัก2
สุดยอด <chuckles>
ห่อได้ไหมเอาไปทำไมอ่ะพี่
อืม อ่า
เอาไปแบบเหมือนแบบว่าเขากลัวเป็นไงคนสัญจรคือกลัวเป็นอีกก็เลยเอาไปไว้
ครับใช่ใช่ อืม อืม
แต่ยังไม่ให้ใครนะ บางทีก็ให้ญาติพี่น้องกินด้วย
<chuckles> อืม
เป็นอย่างนั้นนะครับ
ก็ เป็นประสบการณ์นะครับจาก
เป็นประสบการณ์
FC ไม่ใช่ประสบการณ์ FC รุ่นเก่าๆนี่รุ่นใหม่นะครับ
รุ่นใหม่นะครับที่พูดถึงนี้รุ่นใหม่
<chuckles> ที่ ได้ไปกินสักประมาณห่อหนึ่งไม่ถึงเดือนอะไรอย่างนี้เขามาพูดให้ฟัง
ขึ้นเหนือสักนิดนึง
ครับ
เมื่อกี้ภาคอีสานแล้วท่านผู้ชม
ใช่ครับผม
ขึ้นเหนือนะครับแต่ว่าเราก็ไม่บอกว่าชื่อเสียงเรียงนามอะไรหรอกนะครับ
ไม่เอ่ยชื่อครับผม
ทีนี้แฟนคลับท่านนี้ก็คือว่า สั่งสมุนไพรนะครับ
อืม
ปลาไหลเผือกดู่ทุ่งกลาวเครือแดง
ครับ
ไปทาน
อ่าฮะ
เราก็ไม่ได้ถามว่าคุณเป็นเบาหวานหรือเปล่า
ใช่ใช่
เราก็ไม่ได้ถามกันคือเขาน้องชายเขาไม่แข็งนั่นแหละท่านผู้ชม
ใช่ <laughs> เรื่องเดียว
น้องชายไม่แข็งเรื่องเดียวนะครับ
ครับผม
ทีนี้เขาก็บอกว่าเอ๊ะคุณโจกินปลาไหลเผือกดูทุ่งกาวควายแดงเข้าไปแล้ว
อืม
น้องชายผมน้องชายพี่ไม่แข็งเลยเอาพี่เดี๋ยวคุยกันก่อนว่า
อ้าว
คุณพี่เป็นโรคอะไรบ้างบอกโจหน่อยเพราะว่าโจก็ไม่ได้ถามไง
อืมอืมอืม
มีแต่บอกว่าน้องชายไม่แข็งน้องชายไม่แข็ง
ครับ
นะครับหนอนน้อยไม่แข็ง กระดอไม่แข็งสรุปแล้วเป็นเบาหวาน
<laughs> เป็นเบาหวานโอ้มันก็ไม่แข็งแล้วเบาหวาน
ก็เลยสั่งโอ้พอเป็นเบาหวานปุ๊บเราบอกว่าพี่การแก้ไขที่ต้นเหตุนะก็คือว่าเราไม่ได้แก้ไขที่ปลายเหตุ
อืม ครับ
ต้นเหตุก็คือต้องใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบคนสัญจรเดี๋ยวนี้ได้ข่าวว่าเป็นไงมั่งผมยังไม่ได้คุยให้คุณฟังนะ
อืมต้อง อ่าอ่าอ่า
แข็งแล้ว
อ่าก็ดีขึ้นแล้วก็โอ้เกี่ยวกับเลือดนี่เป็นเรื่องอะไร
ก็เลยเรามาสรุปกันว่า
สำคัญนะ อืม
คนสัญจรพูดเกี่ยวกับเลือดใช่ไหม
ใช่
คนสัญจรพูดเรื่องเลือดนิดนึง
เลือดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ หลายๆอย่างหลายๆโรค คือแทบจะทุกโรคต้องเกี่ยวกับเลือดทั้งหมดอ่ะ
ในตัวคุณมีอะไร
ใช่ เลือดมันวิ่งไปสูบฉีดในร่างกายเรามันแบบโอ้หล่อเลี้ยงทุกอย่าง
ผมกินน้ำไปแก้วหนึ่งปุ๊บ มันก็จะไป
ดูดซึมไปเป็นเลือดแล้ว
ดูดซึมกลายไปเป็นน้ำเหลืองแล้วก็เลือด
ใช่
นะครับแล้วก็ทำให้ร่างกายเราสดชื่นถ้าหากร่างกายท่านใดนะครับจริงๆแล้วการเรียนหมอหรือไม่เรียนหมอเนี่ยคือเบื้องต้นเนี่ยคนสัญจร
อืม อืม
ต้องเข้าใจหลักกายวิภาคศาสตร์ของตัวเรา
ตัวเราก่อน
ตัวเรามีน้ำเหลืองมีน้ำ
ใช่
เราดื่มน้ำเข้าไปมันก็ต้องไปแปรสภาพเป็นน้ำเหลือง
เป็นเลือดเป็นน้ำเหลืองอืม
แล้วก็เลือด ถ้าคุณขาดเลือดขาดน้ำเป็นยังไง
โอ้ตายห่า
แค่นั้นเอง
สังเกตคนที่เลือดจางเลือดน้อยที่เป็นโรคเนี่ยผิวตัวจะเหลืองเอ้ย
คนสัญจร
อยู่ไม่นาน เออ
ทีนี้พอเราแนะนำให้เขากินหินฟ้าแลบแล้วเนี่ย
ครับ
น้องชายแข็งดีแล้วเนี่ย เขาเริ่มดีแล้วนะ
อืม
ไขมันก็เริ่มดี
ใช่
ทีนี้เขาบอกว่าคุณโจ ผมขอเป็นเพิ่มเป็นปลาไหลเผือกดูทุ่งกาวเคยแดงได้ไหมได้พี่แต่ว่าคุณต้องคือทำให้เลือดคุณไหลเวียนได้ดีก่อน
ทานคู่กันอ่ะ
หลังจากนั้นค่อยไปใช้
ทานตัวนั้นครับ
สมุนไพร3ตัวนะครับ 3ตัวไม่ว่าจะเป็น
ใช่ อืม
ปลาไหลเผือก
ปลาไหลเผือกอืม กาวเครือแดงแล้วก็ดูทุ่ง
นั่นแหละคนสัญจรเดี๋ยวนี้พี่
อืมครับ ถ้าจะให้ดีนะก็เอาใบเตยสามใบใส่เข้าไปด้วย
อันนั้นคือบำรุงหัวใจ
ต่อหม้อ เขาจะบำรุงเลือดฟอกเลือดบำรุงหัวใจเออแจ่มเลย
บำรุงหัวใจ คนสัญจรเราพูดมาถึงตอนนี้นะ
<laughs> อืม
สรุปแล้วเรามาลงที่คำว่าเลือด
เลือดอย่างเดียวครับ ตอนนี้ ผมก็คิดมานานแล้วว่าเอ๊ะกินแต่ละอันแต่ละอันมันอยู่ที่เลือดมันไม่ได้อยู่ที่ ตัวอื่น
เอายกตัวอย่างพี่น้องจากพะเยานิดนึง
อืม อ่า
จากพะเยา ผัวเป็นความดัน
อืม
ไขมันเส้นเลือดตีบตัน
อ่า ครับ
เมียเป็นเบาหวานความดันไขมันเส้นเลือดตีบตัน
อืม โอ้ คุ้มเลย
ก็เลยถามว่าพี่เดี๋ยวผมโจขอถามหน่อยว่า
อืม
เอ๊ะพวกพี่กินกับข้าวยังไงบ้าง
ครับ
เขาบอกว่ากินพวกเนื้อสัตว์เยอะ
อ๋อ
ย่างทอดเยอะ
อืม
แล้วก็น้ำมันที่ทอดนี่ก็น้ำมันในตลาดทั่วไปคนสัญจร
ใช่เออ
เราก็เลยว่าแล้วพฤติกรรมการกินของพวกพี่อะไรพวกปลาพวกนั้นว่าก็มีบ้างคุณโจแต่ว่าพวกผมก็เน้นเนื้อสัตว์ด้วย
มันก็มี อืม
ปิ้งปิ้งย่างย่าง ทอดมัน
ก็ต้องห่างหน่อยละครับเว้น คืออาทิตย์ละครั้งสองครั้งมันโอเคแต่อาทิตย์หนึ่ง ทุกวันมันก็ไม่ไหวนะ
แล้วแอลกอฮอล์กินไหมก็มีบ้างเวลามีงานเลี้ยงเอาน้ำอัดลมทุกประเภทล่ะ
อืม อืม
พอมีบ้าง
พอมีบ้างเนี่ยทุกวันละนะมันลมสังเกตดูต่างจังหวัด
คือคืนนี้พอมีงานเลี้ยงนะจะต้องเห็นน้ำแดงน้ำเขียว
<laughs> ใช่ อืม
มันก็เบียร์เหล้าตั้งไว้อยู่เลยนะงานแต่งงานอะไรเนี่ยท่านผู้ชม
อ่ามีทุกงาน ประเทศไทยงานบุญมันเยอะ
ทีนี้ก็จะไปโทษพวกผีปอบผีหาละ
เอ้ยไม่ได้หรอกครับ
จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ
เป็นพวกไอ้เขาว่าเป็นแพะ
ก็คือปอบนี่ก็คือเป็นแพะเลยคนสัญจร
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้เราก็จะเอารวบรวมของข้อมูลทุกคนนะครับ
ทุก FC
ทุก FC ทุกคนเนี่ยพ
ที่ทานใหม่เอามาเล่า
อมารวมกันแล้วเนี่ยอ๋อมันจะมาจากพฤติกรรมการกิน
ใช่ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ส่งผลให้ร่างกายเนี่ยมีไขมันเส้นเลือดตีบตันและก็มีน้ำตาลในเลือดสูง
ใช่ครับ ใช่ครับผมเป็นเรื่องเด็ดๆเลย อืมก็ ถ้ามีน้ำตาลในเลือดก็อีกแหละก็เลือดอีกแหละ
เอาทีนี้พี่น้องทางลาว
<laughs> อืม
เนี่ยเคยโทรมาคุยนะครับเคยโทรมาคุยแล้วก็
ครับ
ไลน์มาคุยด้วยแล้วก็ใต้คอมเมนต์ด้วย
อ่า
พี่น้องทางลาวนี่ก็เป็นเยอะนะ
โอ้ทุกชาติเป็นได้หมดครับ
เราก็เลยบอกว่าเอ้าแล้วถ้าอย่างนั้นทั่วโลกนี้เป็นโรคพวกนี้เยอะสิ
เป็นเยอะเป็นได้หมดเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าคำหรือว่าภาษาที่เขาใช้ชื่ออะไรไง
อ่าฮะอ่าฮะ
เออ คือเรารู้ภาษาที่ใช้คือไทยลาวอย่างเงี้ย
ก็คือ
ภาษาเดียวกัน
อย่างประเทศไทยเราเนี่ยก็จะรู้ว่าอ๋อเบาหวาน
อืม น้ำตาลในเลือดเบาหวาน
เบาหวานไขมันความดันเส้นเลือดตีบตัน
ใช่ อืม
น้ำตาลในเลือดสูง
ใช่
ความดันในความดันสูง
อืมเพราะเราก็รู้ในกลุ่มนี้กลุ่มที่หมอเอ่ยชื่อมาอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ประเทศอื่นอย่างเวียดนามอย่างเงี้ยเขาก็ อีกภาษาหนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้แต่ถ้าเราเจาะจริงๆน่าจะเป็นหมดอะ
แล้วคนสัญจรคิดดูนะ
ทั่วโลก
แล้วเราก็รวบรวมข้อมูลมาอีกว่ามันมาจากเลือดก็จริง
ครับ
เรามารวบรวมอีกทีก็คือว่า บางคนเป็นทั้งครอบครัวเลย
อืม
แล้วก็รวบรวมมาอีกนะครับรวบรวมอีกมาหนึ่งว่า
ครับ
ราคาท่านผู้ชม
ครับ
หมดเงินเป็นแสนเป็นล้าน
ครับ
เราก็เลยบอกว่า เฮ้ยมันใช่เหรอ
ราคาแค่นี้นี่ โอ้ยคุ้มถูกกว่าไปหาหมอโรงพยาบาลเลย
แล้วคนสัญจรทำไมเราถึงมาพูดเรื่องรา
อืม
คาคนที่เขาไปรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
มันหมดเป็นแสนเป็นล้านแล้วเราบอกว่าเอ๊ะเส้นเลือดตีบตันไขมันนี่มันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
แค่เอา อนามัยอย่างเงี้ยชาวบ้านไปเลย
อืม
มอไซค์ต้องเติมน้ำมันไปละวิ่งไปวิ่งกลับไป
ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายมันมีครับ
ครับ
คือมันก็คือเป็นทางเลือก ก็มาเล่าสู่กันฟังคือไม่ได้มาเป็นการขายของอะไรหรอก
อ่าฮะ
เล่าสู่กันฟังเพียงแต่ว่า
มาแชร์ความรู้สึก
ก็ได้นิดหน่อยเพื่อค่าปุ๋ยค่าอะไร
แชร์ประสบการณ์
บำรุงต้นหินฟ้าแลบ
ครับ
<laughs> ก็ไม่มากไม่มายเอามีอะไรสรุปต่อท้ายไหม
คืออย่างนี้นะ ท่านผู้ชมเพราะว่าคนสัญจรด้วยนะครับจริงๆแล้วเราก็มาสรุปกันว่า
ครับ
ถึงคุณจะหมดเงินเป็นแสนเป็นล้านแต่คุณก็มาหายเพราะสมุนไพรนะครับ
อ่า ครับ
และก็ดีขึ้นอาการทุกอย่างดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเวียนหัวเวียนศีรษะอึมครึมนะครับไม่โล่งนะครับ
ได้ ยิ่งแขนขาไม่มีแรง
แขนขาชา
ปากบิดปากเบี้ยวนี่หายครับ
คนสัญจรวันก่อนเราเห็นคนหนึ่งนะ
อืม
ที่แต่เราก็ไม่ได้แนะนำเขานะเพราะว่าคนพวกนี้เขาก็ไม่เปิดใจ
ครับ คือส่วนใหญ่จะไม่เชื่อไม่เปิดใจว่าเฮ้ยมันจะหายจริงหรืออะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยปากมุมปากตก
ใช่
มุมปากตก
เป็นอย่างนั้นเยอะ
มุมปากตกท่านผู้ชมแล้วก็
สังเกต เงี้ยเดินต้องถือแขนอย่างเงี้ยคือแขนนี้ไม่มีแรงถือประคองถือ คือเส้นเลือดตีบตันไขมันเยอะไง
แล้วไปโทษว่าอะไรหรือเปล่าโทษว่าอ่านหนังสือเยอะไม่ใช่อ่ะ
โอ้ไม่เกี่ยวครับอ่านหนังสือไม่เห็นเป็นไร
เพราะว่าคนที่เป็นเนี่ยก็คือว่า
อืม
เขาก็ไม่ได้อ้วนนะคนสัญจรเขาไม่ได้อ้วนแล้วพอยิ้มให้โจแล้วมุมปากตกเลยพอถามไปถามมาเส้นเลือดตีบตัน
ใช่ คือ ไม่เกี่ยวกับอ้วนผอมอ่ะมัน
ไขมันในเลือดสูง
ไขมันมันเป็นได้หมด เออ
เราก็บอกว่าหมดเงินเป็นล้านเป็นแสนนะ
อืม
ก็มาหายเพราะสมุนไพรหินฟ้าแลบท่านผู้ชม
ครับ <laughs> นี่สุดยอด
นี่แหละนี่เราก็มาบอกกันนะครับ
ครับผมมาเล่าสู่กัน
มาหายเพราะสิ่งนี้
ใช่ใช่ใช่
เราจะใช้หน้าปกอย่างนั้นเลยคนสัญจร
ครับ
หมดเงินเป็นแสนหมดเงินเป็นล้านมาหายเพราะสิ่งนี้
ก็แล้วแต่ครับผมจัดไปจัดไป
เนาะจัดไป
โอเคครับ มีสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับโจฮักนะสารคามแล้วก็
ครับ
คนสัญจร Channel นะครับ
ครับผม
ก็ ฝากกัน
เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะ มีสมุนไพรที่เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับโรคผิวหนัง
ครับผม
คนสัญจรไม่ว่าจะเป็นสังคังแม้แต่โรคผิวหนังผื่นคัน
อ่าฮะ
เราจะใช้สมุนไพรอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันดีกว่า
ครับเดี๋ยวเราติดตามกันดูในคลิปต่อไปครับ
ใช่ เราก็จะคุยกันเป็นดูโอเหมือนเดิมท่านผู้ชมแต่ว่าก็จะมีบางคลิปที่เราก็
ครับผม ใช่ใช่
ปีกตัวมั่งปีกวิเวกมั่ง
ก็จะมีบ้าง
นี่มีแฟนคลับมาถามนะ เอ้าวันนี้ฉายเดี่ยวแล้วเหรอคุณโจ
<laughs> มันก็ต้องคือ
หายไปไหนคนนึงอะไรอย่างเงี้ยคือในภาพพจน์เนี่ยเดี๋ยวนี้ เขามองว่าเราไปไหนเป็นคู่ดูโอกันแล้วไง
คือการทำคลิปเกี่ยวกับสมุนไพรปัจจุบันนี้ เราสองช่องไม่แนะนำ
อ่าฮะ
แต่เราจะมา ลงวิธีกินวิธีใช้ ที่ใช้ได้ผลนะครับเอามาบอกกันเป็นความรู้ไม่ใช่ว่าจะไปกินมั่วตามคนนู้นคนนี้นะ
ครับ มาใช้ได้ผล คืออย่างนี้คนสัญจร ตั้งแต่เราทำคลิปมาปีที่3แล้วนะ
ใช่
ทำ YouTube มาปีที่3แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้เรามาลงรายละเอียดนะครับแค่แนะนำต้นไม้เนี่ย คือ
โอ้ย
มันผ่านมาแล้ว
ป .4 มันก็ทำได้
ผ่านมาแล้วครับแค่แนะนำกันเนี่ย
ป .3 ป .4 มันก็ทำได้ถ้าแนะนำต้นไม้
ทีนี้เรามาลงรายละเอียดในการใช้ไง
ใช่
นะครับ
คือส่วนใหญ่พวกผมจะ กับ FC ที่กินแล้วหายใช้จริง เราก็จะมาบอกวิธีกินวิธีใช้ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้จะไม่บอก โรคมั่ว มั่วจะไม่ทำ
ครับ คือยังไงคนสัญจรคือเรามาทำปีที่3เนี่ย มันก็เหมือนทำปริญญานิพนธ์ที่แบบว่า เอาชีวิตจริง นะครับมานั่งกิน แล้วก็ได้ผลจริง
ครับ
นะครับเป็นอย่างนั้นเลย เราจะไม่บอกว่าเอ้ยต้นไม้ใบจะเป็นอย่างนี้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 แล้วนะครับแต่ว่าก็จะมีบ้างที่มันใหม่ๆเราก็แนะนำ
ครับ ใช่ ใช่
แต่เดี๋ยวนี้เรามาลงรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้การกินแล้วให้ได้ผล
คือได้ผลจริงเราจึงมาแนะนำครับ <laughs> โอเคครับ
ครับผม โอเคนะครับจากสมุนไพรหินฟ้าแลบหมดเงินเป็นล้านเป็นแสนนะครับก็มาหายเพราะสิ่งนี้ท่านผู้ชม
ครับ ใช่
นะครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ